อ้อ อุ้ย
หุยหมิงใจดูนั่นดิทำไมแกล้งคนตาบอดแบบนี้วะ
นั่นน่ะสิแบบนี้มันจงใจกันชัดๆไม่ได้การละ
อุ้ย อย่าไปยุ่งอะไรกับเขาเลยนะไปกันเถอะ
อะไรเนี่ย เฮ้ย ใครมาทิ้งตรงนี้วะเนี่ย
เฮ้ย
โอ๊ย อะไรอ่ะฝนตกเหรอ ใครอ่ะใครแกล้งฉัน อย่าแกล้งฉันเลยนะขอร้องอ่ะฉันไหว้ละ
อุ้ยหมิงดูนั่นดิ
นี่อี ไหนแกว่าจะไม่เสือกไงตามมาจนได้นะ
นี่หยุดนะทำอะไรอ่ะ เป็นอะไรไหมคะคุณ สนุกมากไหมคะ แกล้งคนไม่มีทางสู้อ่ะ ฉันถ่ายคลิปไว้หมดละ เตรียมไปโรงพักได้เลย อะไรของคุณเนี่ยปล่อยฉันนะ
คือคุณคุณอย่าแจ้งความเลยนะคะฉันเป็นพี่สาวของเขาเองอะ
ฮะ พี่สาว ไม่จริงอ่ะฉันไม่เชื่อแล้วทำไมคุณถึงต้องทำแบบนั้นกับเขาด้วย
เออ คือ
คุณซีนครับ ผลตรวจออกมาแล้วนะครับ คุณเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายครับ
คุณหมอคะ แล้วแบบนี้พอจะมีทางรักษาให้หายได้ไหมคะ แล้ว ฉันจะพอมีเวลาอยู่ได้นานเท่าไหร่
น่าจะไม่เกินสามเดือนครับ อยู่ที่กำลังใจของคนไข้ และก็กำลังใจ จากคนในครอบครัวครับ
ดาว
โอ๊ย พี่ซินช่วยด้วย โอ๊ย
ดาว
พี่ซินช่วยด้วย
ล้มเองก็ลุกเองสิ จะสำออยทำไม ลุกขึ้นมาสิ
เวลาฉันเหลือไม่มากแล้ว ฉันจะต้องรีบฝึก ให้เขาอยู่รอดด้วยตัวเองให้ได้ แต่ทุกครั้งที่ฉันเห็นเขาต้องสู้ด้วยตัวเอง ฉันก็
ฉันเห็นใจคุณนะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยที่เข้าใจคุณผิด
ไม่เป็นไรค่ะ ความจริงฉันทำแบบนั้นมันก็ไม่ถูกต้อง แต่ฉันไม่มีทางเลือกแล้วอะ เราเหลือกันอยู่แค่สองคนพี่น้อง ถ้าวันหนึ่งฉันตายไป แล้วเขาจะอยู่ยังไง ฉันจะพาเขาไปอยู่ด้วยดีไหม ฉันไม่รู้อะ ฉันสับสนไปหมดเลย ฉันเป็นห่วงเขามากจริง ถ้าเกิดวันหนึ่งเขาไม่มีฉัน แล้วใครจะอยู่ดูแลเขา
คุณใจเย็นๆนะคะ ทุกปัญหาย่อมมีทางออก อืม งั้นเอาแบบนี้ไหมคะ ฉันเปิดร้านอาหารอยู่ในตัวเมืองนู่นน่ะ คุณสนใจอยากจะให้น้องสาวคุณมาทำงานที่ร้านฉันไหม
จริงเหรอคะ
ค่ะ ว่าแต่น้องสาวคุณเขาทำอะไรเป็นบ้างอะคะ
น้องสาวฉันร้องเพลงเก่งมากเลยค่ะ แล้วก็เล่นกีตาร์ได้ด้วยนะ
พอดีเลยค่ะ ฉันกำลังหานักดนตรีประจำร้านพอดี คุณไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันจะดูแลเขาแทนคุณเอง ฉันสัญญา
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ เป็นไรอะดาว ตื่นเต้นเหรอ
ใช่ ตื่นเต้นมากเลยอะ
ไม่เป็นไรนะ สู้ๆนะ คนเก่งของพี่
สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับเพลงนี้ หนูขอมอบให้พี่สาวที่แสนดีของหนู พี่ซิน เธอทนทุกข์ใจ ทรมานและต้องอ้างว้างปวดร้าวมาเท่าไร ฉันไม่เคยรู้เลย เธอซ่อนน้ำตาไว้ข้างใน ไม่ให้ใครเห็นเธอเข้มแข็งอย่างนั้น ทั้งหมดเพื่อฉัน ฉันเพิ่งได้รับรู้ความจริงที่เป็น ที่เธอเก็บไว้ ฉันเพิ่งรู้เมื่อวันที่เธอจากไป มันสายไป เหลือเพียงความรักที่ไม่มีเธอแล้ว คิดถึงเธอมากมายเท่าไร มันก็ไม่มีวันพบเจอ มีเพียงฉันที่บอบช้ำกับใจที่มันแทบสลาย ใช้ชีวิตทุกวันที่มีเพื่อคิดถึงเธอตลอดไป เพียงต้องการอยากเอ่ยคำลากับเธอสักวินาที พอให้ฉันได้มองแววตาสุดท้ายของเธอคนดี ยอมทั้งนั้นแค่เพียงให้ฉันได้กอดเธอไว้ตรงนี้ จะย้ำเตือนกับเธอว่ารักเธอจนนาทีสุดท้าย เสียงหัวใจร่ำร้องเท่าไร เธอก็ไม่มีวันหวนคืน มีเพียงฉันที่บอบช้ำกับใจที่มันแทบสลาย ใช้ชีวิตทุกวันที่มีเพื่อรักแค่เธอตลอดไป แด่เธอที่รัก ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสสำหรับคนตาบอดแบบหนู แล้วก็ขอบคุณพี่ซิน พี่สาวสุดที่รัก ที่บริจาคดวงตาให้กับหนู หนูรัก และคิดถึงพี่ซินทุกลมหายใจ
เธอทำดีที่สุดแล้วนะดาว นี่ถ้าพี่สาวเธอรู้ว่าเธอเก่ง แล้วก็เข้มแข็งแบบเนี้ย พี่สาวเธอจะดีใจมากๆเลย